สวัสดีค่ะ จากสมพรเมธีสกุลกาญจน์นะคะ มาจ้า วันนี้สมพรจะมาต้มน้ำลูกหว้ากันนะคะ ใครมีลูกหว้านำมาต้มน้ำดื่มได้เลยจ้า แล้วก็จะมีน้ำตาลทราย แล้วก็จะมีเกลือนิดนึงนะคะ เราจะใส่เกลือ ลงไปเล็กน้อยนะคะ ลูกหว้านะคะ ก็จิ้มพริกเกลืออร่อยมากเลย เราก็เตรียมหม้อนะคะที่จะมาใส่น้ำ น้ำที่เราใส่ลงไปนี้นะคะ เราก็ใช้ประมาณ ลิตรครึ่งนะคะ แล้วแต่ว่าลูกหว้าของเรานะคะ จะมีเยอะหรือมีน้อยนะคะ น้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ลูกหว้าที่ลงไปเลยนะคะ ลูกหว้านะคะจะต้องเป็นลูกหว้าที่มี สีออกดำๆม่วงๆดำนะคะ จะทำให้น้ำมีสีสวยนะคะ ก็จะออกรสเปรี้ยวเสียส่วนมากนะคะ เราก็ต้มให้เดือดเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ต้มแบบนี้นะคะ ให้ลูกหว้าเละแล้วก็แตกออกมาแบบนี้เลยนะคะ ให้น้ำสีม่วงๆออกมานะคะ เราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ สีเริ่มออกมาแล้วนะคะ นี่จะเป็นสีชมพูก่อนนะคะ ต้มไปให้เละเลยจ้า นี่นะคะ ต้มแบบนี้เลย ให้เนื้อลูกหว้าเละออกมาเลยนะคะ แค่นี้เราก็ใช้ได้นะคะ เราก็ จะนำไปกรองกับ กระชอน แล้วก็จะกรองด้วยผ้าขาวบางอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สีสวยแล้วนะคะ ไปเลยจ้า เราก็ไปทำการกรองกันเลยนะคะ นี่จ้ากำลังร้อนๆเลยนะคะ เราก็ใช้กระชอน แบบนี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ อันนี้เราจะเป็นการกรองด้วยกระชอนนะคะ แล้วเราก็จะมา กรองด้วยผ้าขาวบางอีกทีหนึ่งนะคะ ให้น้ำลูกหว้าจะมีสีใสๆสีม่วง นี่นะคะ กรองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอากากออกให้หมดเลย อันนี้นะคะเราก็ได้น้ำลูกหว้าแล้วนะคะ เราก็ เติมน้ำตาลลงไปตอนนี้เลยนะคะ น้ำตาลที่เราใส่นะคะ เราก็ เติมได้นะคะ ถ้าใครชอบหวานกว่านี้ ปรับตามความชอบของเราเลยนะคะ นี่สมพรก็จะใส่ไปประมาณ1ถ้วย น้ำพริกนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือเล็กน้อย นี่นะคะ ใส่เกลือลงไปเลยจ้า แล้วก็คนให้ละลายนะคะ เพื่อนๆจะใส่น้ำตาลตอนนี้เลยก็ได้นะคะ หรือจะนำไปกรองก่อนก็ได้นะคะ กรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายเลยจ้า สีสวยมากเลย เราก็ชิมรสนะคะ เราชอบหวานมากเราก็ เติมลงไปเยอะหน่อยนึง เอาตามความชอบของเราเลยนะคะ น้ำลูกหว้านะคะ ก็แช่เย็นใส่น้ำแข็ง จะอร่อยมากๆเลย ชิมดูเลยจ้า ได้แล้วนะคะ หวานๆเค็มๆนิดๆ นำไปกรองด้วยผ้าขาวบางจ้า อันนี้นะคะก็กรองมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้น้ำลูกหว้า ที่มีสีสวย แล้วก็ใสๆแบบนี้นะคะ นำมาใส่แก้วแล้วก็กินกับน้ำแข็ง มีน้ำแข็งเราก็ใส่นะคะ นี่นะคะ สีสวยน่ากินมากเลย รสชาติก็จะออกเปรี้ยว หวาน แล้วก็จะมีเค็มตามนิดๆนะคะ ใครที่ไม่ชอบเค็มเราก็ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะคะ ก็ใส่น้ำตาลอย่างเดียว เอามากินกับน้ำแข็งหน้าร้อนแบบนี้นะคะ หวานเย็นชื่นใจเลยจ้า มีสรรพคุณอีกต่างหาก ที่เราเหลือเราก็ใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้กินได้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีการต้มน้ำลูกหว้าแบบง่ายๆนะคะ ลูกหว้านะคะก็จะหากินยากมากเลยช่วงนี้ นะคะ ส่วนมากเราก็จะไม่ค่อยได้กินกันแล้วนะคะ หายากมากเลย นานๆต้องไปหาตามป่าตามข้างทางนะคะ อันนี้สมพรเจอที่ตลาดก็ซื้อมานะคะ นี่จ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กินกับน้ำแข็งก็หวานเย็นชื่นใจ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของสมพรด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากสมพรนะคะ สวัสดีค่ะ